ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ซีรีส์สืบสวนสอบสวนกำลังภายในแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ อสิธารา ชะตามังกร Whispers of Fate ที่ทาง monomax ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาเรียบร้อยค่ะ นำแสดงโดยหลัวอวิ๋นซี อีกหนึ่งตัวพ่อของซีรีส์แนวเทพเซียน ในเรื่องนี้นะคะ หลัวอวิ๋นซีก็จะรับบทเป็นถังลี่ชื้อ ประมุขหอหมื่นวิถีค่ะ สุดยอดจอมยุทธเซียน ผู้เก่งกาจเหนือมนุษย์ ชาญฉลาดลึกล้ำเชี่ยวชาญการใช้พิณและดาบนะคะ แถมมีร่างกายที่รักษาตัวเองได้ค่ะ จนถูกมองว่าเป็นสัตว์ประหลาด ซึ่งก็ต้องลุ้นกันค่ะ ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็ถูกหลิวเยี่ยนนะคะ รับบทโดยฟางอี้หลุน อดีตสหายรัก แปลงโฉมเป็นตัวเอง ไปก่อเหตุจัดฉากฆาตกรรมสังหารโหดในงานวิวาห์ของผู้มีอิทธิพลทางชั่วท่านหนึ่งค่ะ ก็มีเพียงอาสุยที่เป็นเจ้าสาวหรือก็คือนางเอกของเรื่อง รับบทโดยรินอินเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ นางก็เลยโดนกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดกับพระเอกซะงั้น เมื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองกับนางเอกได้สำเร็จนะคะ เขาก็กลับถูกดึงให้เข้าไปพัวพันกับอีกหนึ่งคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนกว่าค่ะ เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นถึงบุตรชายคนเดียวของนายด่านเมืองเหยียนเหมินนะคะ ที่ถูกลอบวางยาพิษที่เพิ่มพลังปราณ ที่ยิ่งใช้ก็จะยิ่งเสพติด จนสุดท้ายจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งกายระเบิดตาย และยาร้ายตัวเนี้ยก็กำลังถูกกระจายเข้าไปสู่ยุทธภพเจียงหูค่ะ โดยทุกครั้งเมื่อมีคนตาย ชื่อของพระเอกเนี่ยก็ต้องถูกดึงไปข้องเกี่ยวตลอด ชีวิตปลีกวิเวกของพระเอกก็จึงจำต้องยุติลงด้วยประการฉะนี้ล่ะค่ะ ต้องคอยตามเคลียร์คดีความไม่จบไม่สิ้น ก็ยังดีนะคะ ที่จงชุนจี นักสืบสาวจากสำนักกระบี่บูรพา กับฉืออินนะคะ สหายวัยเยาว์ในยุทธภพ เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของเขา แถมลุกขึ้นมาท้าชนกับอำนาจมืดอันร้ายกาจแบบกล้าหาญค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันกับเซินหลางหุน อดีตมือสังหารจากองค์กรลึกลับ ที่รับบทโดยเซียวซุนเหยานะคะ สืบสวนหาตัว mastermind ที่คิดการใหญ่ค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ ก็กลับค้นพบชาติกำเนิดอันน่าตื่นตะลึงของพระเอก ที่ถูกลิขิตให้เป็นผู้แบกชะตากรรมของโลกใบนี้ค่ะ ส่วนสุดท้ายจะถึงขนาดต้องพลีชีพหรือไม่นั้น ก็ต้องตามลุ้นกันอีกแล้ว คุณพี่หลัวอวิ๋นซีในเรื่องนี้ก็ยังคงดูหล่อออร่าเหนือมนุษย์ สมมงเทพเซียนค่ะ ยิ่งการแสดงก็ยิ่งกินขาด ใครคิดถึงพี่เขาตามไปชมกันได้ที่ monomax นะคะ สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย